เดี๋ยวนี้กันอกดิ
โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ
ทอมทอมทอมทอ
อ้าว
ม
เฮ้ย
ลาก่อนผมจะไปสวรรค์น่ะ อ้าวพวกกูจะลงไงแล้วเนี่ย เฮลมีเอาให้
ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง
ทำไมคุณทำแบบนั้นล่ะคุณ
ไม่ต้องลง
ไม่แคร์เว้ย ขุดดินไปก็ไม่ทำให้ไข่แกเยอะขึ้นหรอก
แน่นอน แน่นอน
No!
อ่าโอเคครับ
เยอะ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 ตัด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 อย่าตัดอย่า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 
นายโอ้ยพอครับพอครับเข้าเรื่องเข้าเรื่องกันได้แล้วครับ คือในวันนี้นะ ผมก็จะมาสอนเออ วิธีการเล่น Minecraft แบบเออ เอา เอาชีวิตรอดนะครับ เมื่อคุณเกิดมาใน ในโลกแห่ง Minecraft นั้นสำหรับมือใหม่นะครับ
ผมว่าไม่ต้องสอนนะคนที่เล่นคงเล่นไปกันหมดแล้วเอาเป็นว่าเราจะมาเล่น
เล่นเป็นครับแต่
เฉยๆดีกว่านะ
มาเล่นเฉยๆนะครับ ถ้าถาม
ก็ไม่มีอะไรทำนะ
<laughs> เฮ้ยถ้าถามถ้าถามโดยตามตรงนะครับ คือเมื่อคุณตีบล็อกนี้มานะ คุณก็จะได้อย่างนี้ คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ คลิกขวาก็ปบอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ไอของอะไรพวกนี้มา ก็แล้วแต่กด Q คือการทิ้งนะครับ
ยังไม่เคลียร์นะเมื่อกี้ยังไม่เคลียร์นะบอกกันเมื่อกี้ไม่เคลียร์นะ
คือ อ่า อันนี้นะผมก็จะคือการตัดไม้นะครับ ตัดไม้ก็คลิกซ้าย คลิก เอ้ย คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ โห พูดเอามา
โอ้ย
ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมตรง ตรงต้นไม้ของผมนี่มันถึงล้มทั้งต้นนะครับ ก็คือผมลงปลั๊กอินครับ
บักอินบักอินบักอิน
คือเล่นใน server ครับ เออ เล่นใน server นะครับ ก็คือถ้าเล่นใน
อะเจอ
เล่นในโหมดคนเดียวก็ น่าจะแบบตัดตัดทีละทีละนะสมมติคุณตัดตรงนี้กดค้าง
เออ อ๋อ
มันก็ตัดแค่ส่วนตรงนี้นะแต่ตรงอื่นไม่ตัดนะ คือผมใช้ความสะดวกสบายเข้าแรกนะครับ
ฮะ เฮ้ย
<laughs> นะ เมื่อคุณได้ไม้มานะครับ คุณต้องรู้ให้ดีครับ อย่างมาก สิ่งที่คุณต้องตัดก็คือคุณต้องตัดไม้นะ ให้ได้อย่างต่ำนะครับในคืนแรกควรตัดให้
Impossible มิกกี้มิกกี้มิกกี้
ให้ได้สักสามสิบ
มิกกี้ มิกกี้
สามสิบบล็อกขึ้นไป
เออกูมีแล้ว
เออ
เออมิกกี้
พอได้สามสิบบล็อกนะอ่า
Impossible ครับผม
ครับครับ
เออถ้าจะบอกว่ากล่องคราฟแล้วก็กูมีแล้ว
คือ นี่เล่นใน server นะ ก็เป็นกับเล่นกับเพื่อนนะ ชื่อ boss
โทษทีที่พูดไม่สุภาพนะ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงการพูดใหม่นะ
อ่า ในวิธีการทำโต๊ะ craft ก็ง่ายๆนะครับ สิ่งที่พอคุณได้มาแล้วครับ
เออเออนี่ครับ
ผมรู้ครับ โอเคครับ พอเราได้มานะครับ เราก็จะได้ไม้พวกนี้มา อันดับแรกให้เราเอามาวางไว้หนึ่งบล็อก สักสามบล็อกดีกว่าครับ โอเคครับ พอเราได้มาครับ ก็มันก็จะมีอย่างเงี้ย เอ้ย เนี่ย พอเราใส่ใช่ไหมก็เป็นอย่างเงี้ย
ผมแนะนำว่าให้คุณกดชิปแล้วก็คลิกนะเพราะว่ามันจะได้มารวดเดียวเลย
อ่าแต่อันนี้พอเราได้ไม้แปรรูปมาปุ๊บ เราก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างงี้ แล้วมันก็จะได้อย่างงี้มา ปึ๊บ เห็นไหม มันก็บอกว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว แบบแบบ แล้วก็ปาบ
เห็นไหมครับ
ปาปาปาบนะ
โลกจะสร้างมาอีกสองกล่องทำหมอกเลยเนี่ย
ปากปากก็คือคลิกคลิกขวานะครับคลิกขาคลิกคลิกขวาคือวางนะโอ้
เอาคืนดีกว่า
ได้หลังจากนั้นนะครับก็คลิกขวาอีกครับ คลิกขวานะฮะแล้วก็ นี่ครับไม้โอ๊กเอามาวางสองอันเพื่อให้ได้แท่งไม้มานะครับก็ stick กันแหละ
คุณน่าจะบอกว่าไม้แปรรูปนะฮะ
stick หนังสติ๊กนะ ไม้แปรรูปอะไรครับผมโอ้โหสอนหนึ่งนั่นแล้ว แล้วสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปนะครับก็คือคุณตีอ่ะมันช้า เนี่ย จะเสียเวลาตีนะเอาเอาให้รอดในคืนแรกนะ
คุณขุดหินเลยนะเดี๋ยวผมจะไป
เนี่ยมันช้า มันช้าเออ
ขุดดินมาทำบ้านนะ
เราก็ต้องเอาอย่างนี้อย่างนี้
อ่าคุณไปขุดหินนะ
ซึ่งในในในส่วนนี้นะครับก็คือนี่ก็คือขวาน
ผมจะขุดดินมาทำบ้าน
ที่ขุด แล้วก็ที่ขุดดิน แล้วก็เนี่ยจอบไม้นะครับจอบไม้เอ้ยจอบไม้นะ
จอบครับจอบ
<laughs> อ่าแล้วนี่ก็คือเออเออเออแบบนี่ก็คือดาบ แต่ผมไม่ทำอย่างนั้น ผมขุดหินก่อนครับ โอ้ไม่สิครับเราสิ่งแรกนะที่เราต้องทำนะก็คืออย่างนี้ครับเราต้อง อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับเพื่อให้ได้เป็น
เออมิกกี้ครับ
ที่ขุดนะครับพอที่ขุดนะครับเออคุณก็มาขุดดินให้ผมหน่อยฮะ
คุณ เออคุณครับคุณครับคือแบบว่าคุณ จะทำบ้านแบบไหนแบบใต้ดินหรือว่าทำบ้านบนดินหรือว่าทำบ้านใต้น้ำหรือทำบ้านบนเขาหรือจะทำบ้านไงก็ได้
นะครับ เอาให้รอดในคืนแรกนะครับคือคุณไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะคุณขุดดินลงไปอย่าง
ไอ้กูขุดใต้ดินแล้วงั้นนะ
ขุดดินลงไปอย่างเดียวครับผมพอคุณขุดลงไปได้นะเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือว่าในผมว่าถ้าเกิดบ้านที่อยู่ข้างบนกับบ้านใต้ดินเนี่ยผมขอเลือกใต้ดินดีกว่าครับเพราะมันปลอดภัยกว่าโดยที่ว่าถ้าเกิดคุณไปสร้างบ้านด้านนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณประสบกับไอ้ตัวเขียวก็เป็นได้นะครับ ไอ้ตัวเขียวนี่
เอออีกอย่างนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับมันบึ้มบ้ามบ้านคุณไม่เหลือแน่นอนครับผมมันบึ้มบ้าน
เอออีกอย่างนะครับผมเป็นคนคิดคนแรกเลยการทำบ้านใต้ดินว่าได้แล้วทำบ้านใต้ดินได้ผลประโยชน์อะไร
ได้ผลประโยชน์อะไรครับคือหนึ่งหาแร่ไปในตัวนะครับ
คือหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ
หาแร่ไปในตัวแล้วก
มาแล้วไปในตัวนะฮะแล้วก็
็มันช่วยได้หลายอย่างนะ
และอีกอย่างนะฮะ ยังไม่มีท็อตเลยนะ
ขุดเอ่อขุดไอ้นี่ให้หน่อย <laughs> ไป
อะไรนะ
ขุดไอ้นี่ให้หน่อยแล้วขุดไอ้อะไรกวดนี่ให้หน่อย อ่าผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับต้องเข้าใจพอเราได้หินมานะครับก็เราก็ใช้ไอ้เนี่ย
จัดไปหนู
กดคลิกซ้ายเนี่ยคลิกซ้ายคือ
เออคุณครับคือคือโอไม
หินเนี่ยคลิกซ้ายค้างแล้วมันก็จะบึ๊บบึ๊บบึ๊บคือมันช้านะครับมันช้ามันช้าเออเจอ
Help me please help me please
อ่านะพอเราได้หินอย่างนี้มานะครับเป็นหินหยาบนะครับหรือโกสโตนนะ
โอ้โหเครื่องบินผ่าน
ให้เรา ทำการเอ้ยไม่ใช่ นี่ครับเราต้องมี stick นะครับ stick ปาปาบเป็นสองอันอย่างนี้ ปาบ ปาบปาบนะครับเพื่ออัปเกรดนะครับอัปเกรดจากไอเนี่ยมาเป็นไอนี่ นะซึ่งในนี่ที่ผมเล่นนะครับก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ ครับผม ที่เล่นเลยนะครับ
เออมิกกี้ครับ
อ่า
เมาจังเลยจะมืดแล้วนะ
โอเค เราก็ขุดต่อนะครับ นี่สอนวิธีเอาตัวเอาตัวให้เอาเฮ้ย
อ้าวอ้าวเฮ้ยไม่แบ่งหินเลยอะ ไม่แบ่งอะ
นี่คือวิธีเอาตัวให้รอดในคืนแรกนะครับ
นิสัยไม่ดี
คืนแรกนะครับ สิ่งที่คุณหาก็ต้อง
ผู้ผู้ชมที่เป็นเด็กอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ดีไม่ดี
อ้าว เออ เอาเลยอ่ะโอเคครับ พอหลังพอเอ้ยไม่ไม่คือ
พอเราครับพอเรา
พอหลังเอ้ย พูดผิด
พอเราครับ
อ่าโอเค ต่อไป ให้เราทำการ เอาหินเนี่ยมาวางไปลงอย่างนี้ครับ ยกเว้นตรงกลาง
โอ้ย
ใส่นี่ลงไปก็ได้นะครับ ให้เป็นจุดสังเกตไม่ใช่ครับ
เออมีครับ จะจะจะ
นี่ครับเตาเผาครับ เนี่ยวาง
จะขึ้นยังไงครับ
วางมันเข้าไปครับ แล้วก็ นี่ครับไม้โอ๊กนะสิ่งที่เราหาผมบอกแล้วนะครับ แล้วก็เอามาเผาอย่างนี้นะครับ
มีครับจะขึ้นยังไงล่ะครับทีนี้
ช่างหัวมันนะปรับ คือนี่ก็คือเราก็เอาตัวแรกในตัวตัวแรก
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ย ช่วงช่วงนี้นะคือลิ้นลิ้นนะ
แร่ครับแร่แร่
ลิ้นผมมันไม่ค่อยดีนะ ลิ้นสั้นด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ โอเคนะครับผมอ่า
เดี๋ยวพูดงั้นพูดงี้เลยมิกกี้
ในวันแรกเนี่ย คุณต้องทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนครับ ให้คุณ สร้างสร้างตัวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอวันที่สองเนี่ย คุณต้องพยายามอย่าวิ่งนะ คุณเดินเข้าไปครับเพราะว่าถ้าเกิดมีสัตว์นี่ผมขอย้ำนะว่าให้ฆ่าสัตว์แล้วก็เอามาเผากินนะครับ
เอ็กชิว โอ้ยโทษทีครับช่วงนี้เป็นหวัด เออมิกครับ
มีสัตว์นะ แต่ของผมมันไม่มีสัตว์ให้กินเลยนะครับ ไอสัตว์เอ้ย <laughs> เอ้ย
อ้าว
ไม่ใช่นะครับ
ไม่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 สุภาพไม่สุภาพ
<laughs>
นิสัยไม่ดี
เราไม่มีสัตว์สักตัวนะครับ ก็ เราต้องหาอย่างอื่นกิน ซึ่งวิธีการปลูกข้าวนะฮะก็ ไปขุดหญ้าเข้าไปแล้วกันนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้อันนี้เป็นบันไดนะ จะสอนวิธีคราฟแล้วกันนะครับ เปิ๊บเปิ๊บนะ อ้าว เฮ้ย ลืม
ปึ๊บปั๊บ
ปั๊บอ่ะ ตรงนี้
โอเคครับคุณครับ
ปั๊บปั๊บอ่ะทำมาอย่างนี้แล้วก็
คุณมิกกี้ครับ
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ
เป็นตัว H ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เออ เฮ้ย
เฮ้ยไอตูด
อ้าว
ผมอาจจะใช้คำหยาบคายไปหน่อย
มา
เออมึงทำอะไรเนี่ย กูอุตส่าห์ทำทางขึ้นให้มึงแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
แล้วนี่ก็มืดแล้วนะ
ทำไม
ปาก
ทำไมคุณไม่เอา ไม้พวกนี้บันไดพวกนี้ไปใช้ไว้กับทางขุดเหมืองของเราล่ะครับ
เนี่ยผมทำเล่นๆครับ
You stupid
ในเป้าหมายต่อไปนะครับ ในการ เอาชีวิตให้รอดในคืนแรก
อันที่จริงถ้าจะให้สมประกอบคุณต้องเจอแกะด้วยนะฮะ
ใช่ครับ มันเป็น มันเป็นแกะนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดยังไงครับมันทำให้คุณอยู่รอดนะครับ
เออ
มันทำให้เช้านะครับ มันทำให้คุณออกไปหาอะไรได้หลายอย่างในข้างนอกนะครับ ตอนเช้านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าคุณจะออกไปด้านนอกหรือไปบู๊ตอนกลางคืนล่ะครับ
ก็ up to you นะฮะ
เออเออขุดดินเข้าไปเลย เออไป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 
มึงทำอะไรเนี่ย
ไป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 
อี
อู้
ใจเย็นครับใจเย็น
ผมใกล้ตายแล้วครับ
เออ เออคุณครับ มีอาหารไหมขอแอปเปิลหน่อยนะ
อ่ะ
ผมเห็นคุณเก็บได้แอปเปิลอะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ผมเห็นคุณเก็บได้นะแอปเปิลอะ
ไม่มีผมไม่มีเลย
ผมเห็นนะ
ผมไม่มีอ่าในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอา stick มาเพื่อทำการทำทอร์ชหรือแสงสว่างของเรานั่นเอง
แต่มาจ้องห้องอะ
นี่ครับฐานไม้นะครับคือเกิดจากเกิดเกิดจากการที่เราเอาไอ้ไม้โอ๊กนะที่ยังไม่ได้แปรรูปเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วมันจะทำแล้วก็เอาไม้ ไม้แปรรูปนะครับคือ wooden เนี่ย เว้ย wooden plank เนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ
ไมโอ๊กกับ wooden plank นะฮะไว้ใส่ตรงข้างล่างมันจะทำการเผาผลาญนะฮะ
มันจะทำให้ได้ถ่านมา นะครับหรือว่า เนี่ยตรงหินนี่มันก็มีถ่านนะครับ มาต่อไปครับเราต้องเอาตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วตรงนี้หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ครับหรือว่าอย่างนี้อย่างนี้ครับ
เอ๊ะ เออ เออคุณครับคือแบบแบบ
ปั๊บปั๊บอ่ะโอเคครับ ต่อไปนะครับก็นี่ครับเราก็ได้ทอสมาแล้ว
เออ อ้าวเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
ปักเล่นนะปักเล่นปักปักปัก
เจะ
ปัก ปักปักปัก
ประหยัดหน่อยสิคุณ
ปัก
แหม่
ก็ขุดเล่น
นี่แหละครับโลกเราถึงร้อนอ่ะ ของบ้านเรามีคนแบบนี้ไง
ไฟไฟ หืมไฟจาก
รู้ไหมว่าคบเพลิงเนี่ย มันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเท่าไหร่แล้วต้นไม้กี่ต้นที่แกตัดมา
แต่เราอยู่ใต้ดินนะครับ
ฮะ เออ
<laughs> คุณจะคุณจะพูดยังไงครับเราอยู่ใต้ดินนะครับไม่ได้อยู่ข้างบน เพียงแค่นี้โลกก็ร้อนเกินพอแล้วฮะ
รู้ตัวก็สายไปแล้ว
โอเคไปดีกว่า อืมอืมอืมแป๊บ อืม อืมใช้ได้ ในค่ำคืนแรกก็เป็นอย่างนี้แล้ว
อย่าตกใจผมทำห้องน้ำนะ
สำหรับใครที่เล่น Minecraft ในครั้งแรกนะผมจะทำความเราจะเราจะพา ท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิต เอ่อ มันไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิต
ระวังตัวด้วยนะ
โอ้
อาจจะมี พลังงานลึกลับอยู่ก็เป็นได้เป็นคนละเรื่อง นะ
โหโห
อาจจะมีพลังงานลึกลับอยู่ก็เป็นได้
โอ้ไม่มีเลยเย้ เล่นใน server นะครับมันอาจจะไม่มีนะครับ
ไม่มีเพราะอะไรเลยครับคุณไปปัดนี่แหละครับ
ไม่ได้ปรับครับมันยังอยู่ครับผมมันยังอยู่
ปัญหานะ อะไรใครอยู่ครับถ้ามันอยู่ผมก็ต้องขึ้นมาแล้วจ้าเอกครับ ตัวกูเจอแล้วล่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วนะ ปิด
ไหนครับ
เฮ้ย
คนวาร์ปได้
คือเกมมันบั๊กอะ เกมมันบั๊กกับตัวเธอ
อ่าครับผม อืม
creeper มันร้องไง
เออ
โอเค มิกครับ
creeper มันร้องไงฮะ
ถ้าคุณเข้ามาแล้วไม่เจอผมแล้วก็ อย่าสงสัยนะ ถ้าไปก็ลากแกะกลับมาให้กันด้วยแล้วกัน นะ
คาดว่าจะ
แต่ถ้ากลับมานี่ถ้าไม่เจอผมก็
ไม่ได้นะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับมันก็เล่นแค่นี้แหละอ่าเราก็เจอชิกกี้นะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ